วันนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือกำลังจะขึ้นของไปส่งลูกค้า แถวไหนนะพี่เต๋อไปชัยนาทแล้วที่ไหนอีกอะชัยนาทสุพรรณอันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อดิของหลวงพ่อเจ้าหนึ่งก็เป็นของหลวงพ่อก็จะเป็นเซตนี้ก็จะเป็น สิบแปด นิ้วไม้อัดอัพโครงหล่อสองใบ สิบห้า นิ้วเสียงกลางโรงแรมอย่างดีไม้อย่างดีแล้วดอกแหลมตัวนั้นพระอาจารย์บอกว่าจะเอาไปซื้อไปเสริมเพราะว่าอยากได้เสียงแหลมเพิ่มส่วนตัวนี้ก็เป็นเจ้าชัยนาทตัวนี้เป็นไม้อัดอย่างดีก็คือลูกค้าอัพหมดเลยอัพจาก power หนึ่งหกห้า เป็น power สามสิบหก เปลี่ยนปีเป็นคอร์สมาอย่างดีแล้วก็ปลั๊กแล้วก็ rack up เพิ่มเป็นแบบมีล้ออย่างดีอลูมิเนียมอันนี้ก็จะเป็นตัวออเดอร์หกนะลูกค้าเอาเป็นออเดอร์หกแบบนุ่มลอยลูกค้าจะเอาไปร้องคาราโอเกะในบ้านอยากได้แบบนุ่มลอยเสียงใสๆนุ่มๆ smooth ก็จะเป็นทรงออเดอร์หกเป็นตัวนี้เสียงกลางก็เป็นเสียงกลางอย่างดีโรงแรมอ่ะพอดีขึ้นไปแล้วในรถ
ได้แต่แนะนำแต่สุดท้ายลูกค้าต้องตัดสินใจเอง แต่ถ้าถามว่าจะเอาไปใช้งานอะไรอย่างเอาไปหากินอย่างเงี้ยซื้อทีเดียวเลยฮะซื้อจบไปเลยฮะ
ช่วงนี้นากาชิเริ่มคึกคักแล้วนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์ต่างจังหวัดนะ อันนี้กำลังแพ็คส่งต่างจังหวัดค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าต่างจังหวัดที่ที่ที่สั่งมานะคะ อันเนี้ยรับไปแล้วสองรอบแล้วนะ อันเนี้ยรอบที่สามที่รอวางอยู่ตรงนี้คือรอแพ็คส่งวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยที่เห็นอยู่ก็คือรอบที่สามเขากำลังจะมาเอา อันนี้แพ็คอยู่นะเนี่ยที่เห็นเป็นตู้เรียงกันไว้ตรงนี้ก็คือจะแพ็คส่งต่างจังหวัดหมดเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ใช่หมดเลย อันนี้จะออกต่างจังหวัดหมดเลย อันนี้จะออกต่างจังหวัด อันนี้ไปไหนไปสกล อันนี้จะไปจังหวัดน่าน อันนี้ไปหนองคาย อันนี้ไปไหน อันนี้ไปกรุงเทพอ๋อไปทุกภาคเลย นี่นะ แล้วลูกค้ารอรับสินค้าได้เลยนะคะ ทางร้านส่งออกวันต่อวันไม่มีค้างงานนะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของหน้าบ้านช่วงเย็นนะคะ อันนี้ลูกค้ามาดูเป็นเซตไปเสริมของเก่าที่เคยซื้อไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวไม้อัดที่ลูกค้ามาเพิ่มเป็นไม้อัดแล้วเครื่องปรุงและแหลกนะคะอันนี้เฮียกำลังประกอบแหลกให้อยู่ ประกอบแหลกให้ลูกค้านะคะ แบบสดๆเลย เท ก่อนส่งออกจากบริษัททุกครั้งนะคะ อันนี้นะ ลูกค้ามาหน้าร้านลองทุกเจ้านะคะ ไม่มีแพ็คของแล้วขึ้นเลยนะ ต้องผ่านมือเฮียต้อยก่อนนะคะ
ทั้งหมดสิบสอง
ล็อกล็อกมันสี่สี่เมตรล็อกหนึ่งอ่ะ
สิบสิบสองสิบสองใช่ไหม ล็อกหนึ่งนะ
ล็อกนึงมันสี่เมตร
ทีนี้เราต้องไว้เยอะๆไว้ไกลๆหน่อยที่มันมันดัง
<laughs>
เดี๋ยวก็เท่าไหร่ดีวะ เม็ดตกเม็ดเท่าไหร่เนี่ยตกเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
สิบเม็ดตกเท่าไหร่ถ้าเกิดสิบเม็ด
เม็ดที่ที่เอ่อเม็ดละสามสิบบาท
เม็ดสามสิบบาท
สิบเม็ด
เออคิดไปก็สิบสองสิบสามเฮ้ยสิบห้า สิบห้าดีกว่า
สิบห้าใช่ไหม สิบห้ากี่เส้นอ่ะ
ฮะ
เอากี่เส้น
เอาเดี๋ยวก่อนตัวนี้ก็ต้องออกเส้นเดียวกันดีตัวนั้นมีสายอยู่แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยด้วยนะพวกนี้นะ
ฮะ
พวกนี้มันต้องห่างกันไหมต้องห่างกันสิ
ก็แล้วแต่ตั้งโต๊ะ
เออ ห่างกันสักห้า พ่วงแปด
กี่กี่เมตรก็ได้เดี๋ยวทำให้
พ่วงแปดแล้วกันมันได้ห่างหน่อยหนึ่ง
ถ้าเอาไม้เอาไม้เอาไม้ตัวท็อปก็สามหมื่นอ่ะสามหมื่นแต่ยังไม่มี mix มีอีกสามพันเก้าตีสักสี่พันสามหมื่น สามหมื่นห้ามีมีมาสามหมื่นห้าในจบแล้ว แต่แต่มีไม้อย่างดีก็ต้องเล่นกับ mix สามหมื่นห้านี่จบเลยได้ทุกอย่างแล้ว ได้ได้เสียงกลางตัวตัวแรงด้วย
ไอ้ตัวนั้นน่ะตัวแปด
แล้วก็ได้ทั้ง rack ทั้ง ทั้ง power สองตัวทั้งปลั๊กทั้ง cross ทั้ง mix ทั้งไมค์ไมค์ไมค์ตัวท็อปด้วย
ถ่ายรูปไปให้มันดูว่าเรามาดูของแล้ว
เออเอามาเลย
เนี่ย
พี่นอนยืนข้างลำโพงเลย
นั่งเลยอย่าไปยื้อยื้อ
เออ ตอนนี้เรามาดูว่าบทเป็นนี้แล้วที่เราดูในคลิปมา ขออนุญาตถ่าย
ได้ครับได้ครับ
ครับได้
ทีเดียว
อืม
สามหมื่นห้า จบ
จบเลย
คือจบนี่ได้ไมค์ตัวดีนะ ได้ไมค์ตัวตัวท็อปเลยนะ
ขอกลับไปก่อนได้ไหม
พี่ต้อย
นี่ตัวนี้เลยตัวถ่ายไปเลยนี่นี่เลยชุดนี้เลยนี่
ชุดนี้เลยอืม แล้วอะไรเสียง เสียงเบสกับเสียงกลางชุดไหน ไม่ไม่ไม่ใช่พวกนี้
นี่เสียงเบสเสียงกลางชุดนู้น
ครับเราไม่ค่อยว่ากันที่หลัง
ใช่พี่เดี๋ยวขาดเหลืออะไรก็มาเอาทีหลัง ได้ไหมได้เนาะ โอเค เรียบร้อยพี่ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อืมใช่ไง
ซื้อซื้อให้จบ
ก็เหมือนที่ผมว่าตัวนู้นนะแต่พอซื้อไปไปได้คุณภาพเสียง
แขกมานั่งเนี่ย
นะครับ
แขกเข้ามานั่งถ้าเครื่องเสียงดีนะ
อ่า
เสียงกลางดีแทนที่เขาจะนั่งสบายๆสั่งเบียร์ สองขวดกลับไปหกขวดเลยฮะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วนักดนตรีนี่เสียอย่าง ถ้าถ้าเครื่องเสียงไม่ดี mix ไม่ดีไมค์ไม่ดีนะ
เขาก็ไม่อยาก
ไม่อยากเล่น
ไม่อยากเล่น
เท่าเท่าที่เฮียมีประสบการณ์ที่ทำให้นะ
อ่า
เขาไม่อยากเล่นเพราะว่ามัน
ใช่ใช่เขาไม่อยากเล่น
เสียชื่อเขา เสียชื่อเขาเสียงเขาก็จะออกมาไม่ดีเลย
ใช่ใช่เขาไม่อยากเล่น อย่าง mix ดีไมค์ดีเนี่ยช่วยเขาได้เยอะเลยแล้วเสียงกลาง ดีเบสนี่ยังไงมัน
มันได้แน่นอยู่แล้ว
เบสมันได้อยู่แล้ว
แต่แต่ที่ศิลปินชอบก็คือจะเป็นพวกอ่าเสียงกลางอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
ใช่เสียงกลาง
เพราะว่ามันทำให้เสียงเขาแบบดูแบบ
ต้องเน้น
มีความเพราะมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่อย่างฝรั่งรัสเซียนะ ฝรั่งรัสเซียที่เขาสั่งสั่งไป เขาเอาเสียงกลางโรงแรมหมดเลยฮะเสียงกลางโรงแรมแต่ตู้ตู้เบสเขาก็เอาตู้แบบไม้ไม้จริงไม้อัดที่โดนน้ำได้โดนฝนได้ เท่าไหร่เท่ากันนะพวกฝรั่งรัสเซียเขา ลงทุนมากเลย
สวยก็ที่ใจสาวแม่นางอายลูกติด ส่งกระใสเกินเกินความสวยเหลือเกินอยากให้คิดแม่เจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ติดก็บูใจใด สวยสวย โอ้เอว ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความเศร้าไม่น่าใจไว้คอยใครเล่านะ